คลิปนี้เราก็จะมาตามหานักเตะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม งบไม่เกิน ห้า ล้านที่มีค่าพลัง อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การันตีความปลอดภัย ไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มี rate หลายราคาให้เราเลือก ลดราคาจัดเต็ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาตามหานักเตะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม งบไม่เกิน ห้า ล้าน ที่มีค่าพลังการเร่งความเร็วหรือว่าสปีดต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ up ก็คือค่าพลังพื้นฐานบวกกับ skill boost level ยี่สิบ ไปเราก็ไปดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะฮะ การเร่งความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเริ่มกันที่ตัวแรก ซิลิงกี้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติโปแลนด์ มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วน skill boost การส่งลูกใกล้ มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost level ยี่สิบ ซิลิงกี้ก็มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ซิลิงกี้มีค่าตัวอยู่ที่ สอง ล้าน สปีดต้นที่ดีเลยนะฮะ ไปครับ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็คือซิลิงกี้อีกแล้วนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด สัญชาติโปแลนด์ ร่างนี้มีการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost level ยี่สิบ ซิลิงกี้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ก็มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ร่าง หนึ่งร้อยแปด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ถูกกว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ สำหรับซิลิงกี้ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตกเป็นของ มัคคีทาเลีย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติอาร์เมเนีย มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost level ยี่สิบ มัคคีทาเลีย ก็มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะร่างนี้ แล้วก็ไปดูตัวถัดไปกันครับ ตกเป็นของโกโลวิน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติรัสเซีย มีค่าพลังการเร่งความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost level ยี่สิบ โกโลวินก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหมือนกันเลยนะครับ ร่างนี้ค่าตัวไม่แพงด้วยนะครับ มีหนึ่งมงกุฎด้วย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะสำหรับความเร็วงบน้อยๆ แล้วก็ไปดูตัวถัดไปกันนะครับ ตัวถัดไปก็คือ นากาตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด สัญชาติญี่ปุ่น มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ นากาตะก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องนะร่างนี้น่าใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ เบอร์แคมป์ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด สัญชาติเนเธอร์แลนด์ มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ เบอร์แคมป์ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้ ไปครับ แล้วก็ไปดูตัวถัดไปกันนะครับ กานาเลส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด สัญชาติสเปน มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ กานาเลสก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องกันนะร่างนี้หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ แล้วก็ไปดูตัวถัดไปกันนะครับ ตัวถัดไปก็คือ ดิอูซี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติอาร์เจนตินา มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบห้า skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ ดิอูซี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับ แหม ตัวนี้ถือว่าเอาเรื่องกันนะครับ แต่แค่ สาม ดาวเองนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป คาคู โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติปารากัว มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบหก skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ คาคูก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เลยนะครับ คาคูร่างนี้มีค่าพลังน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตกเป็นของ ลาฟา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติโปรตุเกส มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสามสิบแปด skill boost การส่งลูกใกล้ มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ ลาฟาก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ แหม ลาฟาร่างนี้ผมเคยใช้แล้ว เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถูกและดีด้วยนะฮะ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็คือ คูดุส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติกานา มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ คูดุสก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เลยนะครับ มีการเร่งความเร็วที่ดีเลยนะฮะ ตัวนี้ก็มีการเร่งความเร็วพอๆกับเปเล่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เลยนะฮะ ถือว่าเรื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็ไปดูตัวถัดไปกันนะครับ ตกเป็นของอัลมาดา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติอาร์เจนตินา มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐาน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม skill boost การยิงลูกไกล มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว บวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ อัลมาดาก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ ค่าตัวก็ไม่ถึง สอง ล้านด้วยนะครับ ก็สำหรับอัลมาดาตัวนี้มีการเร่งความเร็วที่เร็วที่สุด ในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม งบไม่เกิน ห้า ล้านนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เร็วที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม